อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกนะคะ เรามาต่อในเรื่องของ ควบกล้ำคำที่มีรอลอวอนะคะ จากคาบที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ ทีนี้เราจะมา ต่อในวันนี้นะคะในเรื่องของ คำ ที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็คือควบกล้ำไม่แท้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วในเรื่องของควบกล้ำแท้อาทิตย์นี้เรามาเรียนควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งจะออกเป็น2ก็คือออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกแล้วก็ออกเสียง ทรเป็นเสียงซอ เรามาดูความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้กันก่อนนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมสระเดียวกัน พยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอ ซึ่งมีวิธีการออกเสียงสองแบบคือ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก และออกเสียงทรอเป็นเสียงซอทีนี้เราก็ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างของ คำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะนักเรียนดูนี่เป็นรูปภาพอะไรเอ่ย พวกเด็กๆทำอะไรกัน นั่นก็คือ ทักทายปราศัย ทักทายปราศัยนะคะ ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปภาพอะไร เป็นรูปภาพอะไรคะ มาดูกันค่ะ นั่นก็คือสระน้ำ สระน้ำ ต่อไป รูปภาพนี้ เด็กผู้ชายคนนี้ทำไมดูใบหน้าของเขาเป็นยังไงคะ นั่นก็คือ เศร้าสร้อย เศร้าสร้อย ต่อไปรูปภาพนี้ สัตว์นี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย นั่นคือสมเสร็จ สมเสร็จ ต่อไป ภาพนี้ นี่คืออะไรคะ ภาพนี้ก็คือเศรษฐี เศรษฐี นี่คือตัวอย่างคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรก ก็คือตัวแรก สอ ศาลา ใส อนิสะก็คือรอเรือเศร้าสร้อย ก็คือตัวแรกทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้ก็ไปดูตัวอย่างอีกค่ะ ก็มาดูตัวอย่าง คำที่ออกเสียงทรเป็นเสียงซอกันนะคะ ดูรูปภาพแรกนี่เป็นภาพรูปนกอะไรคะ นก อินทรีนั่นเอง ต่อไป นี่เป็นภาพสัญลักษณ์ของ จังหวัดอะไรเอ่ยแบบนี้ ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา ต่อไป รูปภาพนี้บ้านนี้ทำไมคะดูให้ดีเป็นยังไงบ้านนี้ ทรุดโทรม ทรุดโทรมต่อไปรูปนี้เป็นรูป อะไรคะรู้จักไหมเอ่ย นั่นก็คือพุทธา พุทธาต่อไปภาพสุดท้าย เป็นรูปภาพอะไรต้นอะไรเขาเรียกว่าต้นอะไรคะ นั่นคือ นนทรี นนทรี นี่ก็เป็นตัวอย่างคำที่ออกเสียงทรเป็นเสียงโซ เห็นไหมคะนกอินทรีทร เป็นเสียงโซก็คืออินทรี เซา ทรเป็นเสียงโซไม่ใช่อ่านว่าเทรานะคะไม่ใช่นะ อ่านว่าเซาสุดโทม พุทธาทรจะออกเสียงเป็นโซเลยนนทรี นะคะ ท้ายนี้ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทยนะคะในหน่วยที่ 6 หน้า 55 ถึงหน้า 58 นะคะ วัสลา